สวัสดีครับ กับผม นายบุญไทยใหม่ผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านทุ่งโค้ง ตำบลดอนศิลาอำเภอ wiangchai จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้จะมาเล่าความเป็นมาเป็นไปของหมู่บ้านบ้านทุ่งโค้งของเรานะครับ ก็คือหมู่บ้านทุ่งโค้งเนี่ยเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงหรือปกยอนะครับย้าย อพยพถิ่นฐานมาจากจังหวัดลำพูน เดิมจังหวัดลำพูนเนี่ยก็คือหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไม้สลี อำเภอโต้งหัวจ้างจังหวัดลำพูนย้ายมาอยู่ที่บ้านทุ่งโค้งนี่ เมื่อปีพ.ศ. 2440นะครับ ก็มาอยู่ นี่ก็ นานพอสมควรแล้วครับ แล้วประเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่เป็นหมู่บ้าน ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับมีตึงวัดมีวัดมีว่าการคมนาคมก็ ดีแล้วมาเดิมๆนี่เป็นป่าเนาะเป็นป่าเป็น อันนี้อยู่ครับมันก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับมาปัจจุบันก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ แต่มีการ อาชีพก็เป็นการ ทำไร่ทำนา ปัจจุบันนี่ ก็ เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของหมู่บ้านอัน ทุ่งโค้งเขาครับมาก็สืบสานมาจากปู่ย่าตายาย มีการนับถือเรื่องผีดงชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธเรื่องผีมีการ วัฒนธรรมประเพณีของหมู่บ้านเนี่ย ก็คือว่าการเลี้ยงผีดงชาวบ้านนะครับ
ก๋านตอผ้านี่แต่ก่อนมามันก็ตึงป้อแม่สอนมาเจ้าเนาะ ตอแบบตอกี่เอวเจ้าเนาะ แบบว่าเฮาเยียะมาตั้งแต่แต่ก่อนมาแล้วเจ้า มันมีไม้ตอ แล้วก็ตอกั๋นแบบใจ๊ ตั้งแต่ดั้งเดิมมาเฮาก็ใจ๊กั๋นจี้มาตลอด ตอแบบตอใจ๊ ตออะหยังนี่เนาะ เอามาใจ๊กั๋นกับบ้านเนี่ย เสื้อผ้าก็เป๋นผ้าถุง เป๋นย่ามเนี่ย จะตอกั๋นตั้งแต่แต่ก่อนมา แล้วก็ปากั๋นตอกั๋นใจ๊มาจี้ตลอด มันจะมีไม้เหีย มีอันนี้ กับอันนี้ตี้คาดแอวเหีย ก็มาตอกั๋น ฝ้ายก็ฝ้ายปั่นเอง อุปกรณ์ก็มีไม้เหีย แล้วก็ด้ายเนาะ ด้ายฝ้ายปั่นเอง ปั่นฝ้ายแล้วก็มันก็มีฝ้ายสองสี คือฝ้ายปั่นเองมันสีธรรมชาติของมันหมดอะเจ้า แล้วก็มันก็มีอันนี้เหีย ไหมนี่ก็คือเอาแป๋งอันนี้ ไหมนี่ก็คือเป๋นฮ้องจะได้แหนเนี่ย ตังเฮาจะฮ้องว่าแหน แหนนี่ก็มาอันนี้เหียเจ้า สีธรรมชาติคือฝ้ายนี่ก็คือปลูกจาอั้นก็ตึงออกมาสีเป๋นจาอั้นเจ้า เฮามาอีดมาปั่นเอามันก็เป๋นสีธรรมชาติของมันจาอั้นเจ้า ถ้าจะย้อมเป๋นสีอย่างอื่น เฮาก็ต้องใจ๊อย่างไม้ดู่กา อย่างขมิ้นกา อย่างเฮาจะเป๋นสีเหลือง เฮาก็ต้องจะเอาขมิ้นเนี่ย สีแดงเฮาก็ต้องเอาไม้ดู่เนี่ย แล้วนี่คืออย่างตี้ตอนี่ก็คือฝ้ายสองสีนี่ก็คือสีธรรมชาติของมันหมดอะ ฝ้ายขาวก็ธรรมชาติของมันจาอั้น แล้วก็ฝ้ายสีหม่นๆ สีน้ำตาลนั่นก็คือมันเป๋นสีจาอั้นเนาะ บ่ได้ย้อม เป๋นสีธรรมชาติของมันจาอั้นเจ้า อ๋อ ถ้าเฮาจะทอลง เฮาอยากได้แน่นๆ เฮาก็ต้องทอแฮงๆ เจ้า เอาลงแฮงๆ มันก็จะแน่น แต่ว่าถ้าเฮาบ่อยากแน่น มันเฮาใส่บ่ม่วน เฮาก็ต้องเอาบางๆ เฮาก็บ่ต้องเอาลงแน่น เฮาบ่ต้องเอาลงแฮง มันก็บ่ปอแน่น เจ้า เฮาก็ตอกั๋นจาอั้นเจ้า ก็แล้วแต่เฮาจะเอาเจ้า ถ้าว่าอย่างคนตั๋วใหญ่ เฮาก็ต้องเอากว้างหน้อยเนาะ ถ้าคนตั๋วน้อย เฮาก็เอากรีดลงเจ้า ผ้านี่นะ ก๋านตอนี่ มันก็อยู่ตี้ตั๋วคนว่าคนใหญ่หรือว่าคนตั๋วน้อย เฮาก็ตอใจ๊ในบ้านเนาะ